น้ำยาปูเนื้อก้ามปูเน้นๆ น้ำพริกน้ำยาเข้มข้นรสชาติจัดจ้าน แกงไตปลา แกงป่าอีสานรสเด็ดผักบุฟเฟ่กินได้ไม่อั้น ตบท้ายลอดช่องของหวานน้ำตาลมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สูตรเก่าแก่กว่า สามสิบ ปี เป็นร้านของดีจังหวัดชุมพร ที่นี่ก็คือร้านขนมจีนเติมบุญอำเภอสวี จังหวัดชุมพรครับ จากถนนขาล่องใต้เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ติดกับร้านขายยาครับ เดินเข้าไปถึงมองเมนูเท่านั้นแหละครับ ผมนี่ถึงกับอึ้ง นี่อะไรกัน ราคาเริ่มต้นเพียงถ้วยละ สี่สิบ บาทเท่านั้นเหรอ ถ้างั้นผมก็สั่งเลยครับ ขนมจีนน้ำยาปูน้ำเข้มข้นเนื้อปูเน้นๆแน่นๆอื้อหือมันเผ็ดถึงใจจริงๆครับ มองหาผักสิครับพี่น้องมันเยอะจนเลือกไม่ถูกนี่เลยเจอทีเด็ดสตอลูกเนียง และก็เม็ดกระถิน สามอย่างนี้กินกับน้ำยาปูนี่แหละครับของตายมันต้องร้อยพันนี้ จัดต่อแกงป่าอีสานหอมนัวปลาร้าตีนไก่ชิ้นใหญ่กินคู่กับทอดมันปลา น้ำพริกน้ำยาราดรวมกันบนเส้นนุ่มๆ มันเป็นรสชาติที่ลงตัวสุดๆครับ นอกจากนั้นยังมีแกงเขียวหวานไก่ที่ให้เยอะแถมน้ำเข้มข้นหรือจะเป็นแกงไตปลาที่ถึงเครื่องสุดๆ ไม่มีกั๊กปิดท้ายด้วยลอดช่องน้ำตาลมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่หวานกระตุกจิตกระชากใจ ร้านขนมจีนเติมบุญ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา เก้าถึงสิบหก นาฬิกา มีบริการรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ของที่นี่อร่อยทุกอย่างโดยไม่ใส่ผงชูรสจะขึ้นเหนือล่องใต้แวะเข้ามาได้ไม่ถึงหนึ่งนาที พี่หลวงมาแล้วอยากให้ทุกคนได้มา